สวัสดีค่ะทุกท่าน โครงการใหม่เราเปิดแล้วนะคะ โครงการที่หกนะคะ วิวดีอากาศดีเป็นธรรมชาติสุดๆเลย เห็นวิวทิวเขาใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลนาหินลาดค่ะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ติดกับซอยร่วมใจสามัคคีสองนะคะ ตรงนี้ทางไปวัดท่ามะปางนะคะ มีรีสอร์ทและบ้านคนตลอดเส้นทางเลย ลมเย็นอากาศบริสุทธิ์นะคะ วันนี้เรามีที่ดินแปลงเล็กค่ะหนึ่งร้อยตารางวานะคะ หน้ากว้างติดถนนนะคะ ติดถนนสาธารณะเลย สาธารณูปโภคก็หน้าที่เลย ใครสนใจที่ดินทำสวนปลูกบ้านหรือค้าขาย วันนี้ในราคาพิเศษเปิดโครงการวันแรกนะคะ แปลงละ ห้าแสน บาทพร้อมโอน เรามีโฉนดแบ่งแยกเรียบร้อยเลยนะคะ ใครสนใจขอรายละเอียด เพิ่มเติมหรือติดต่อสอบถาม ขอ location ได้มาชมพื้นที่ด้วยตัวเองถูกใจนะคะ นัดคุยกันกับเจ้าของที่โดยตรงพร้อมโอนได้ทุกแปลงนะคะ ตรงนี้นะคะนะรีบหน่อยค่ะ เหลือไม่กี่แปลงแล้วค่ะ วันนี้วันที่สองนะคะ เหลือไม่กี่แปลงแล้วจองกันเข้ามาค่ะ มากมายเลย ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมยินดีให้บริการทุกท่าน ติดต่อเบอร์อาจารย์นุนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ เก้าหนึ่งเก้า สามเก้าห้าสอง ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ